ดีครับท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังในรายการพุทธแบบเซนเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ เป็นเรื่องของปริศนาธรรม ที่เรียกว่าโกอานหรือโกงอันนะครับ วลีธรรม เพื่อกระตุกจิตกระชากใจแบบเซนนะครับซึ่งก็ได้อ่าน วันละสิบวันละห้าข้อนะครับ ตอนละห้าข้อ อ่านมาแล้วสามตอนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สี่ นะครับตอนที่สี่ ซึ่งต่อจากตอนที่สามเป็นข้อที่สิบหกนะครับอ่านมาแล้วสิบห้าข้อ ข้อที่สิบหกชื่อว่า จิตพ้นไปจากมายาได้อย่างไร จิตพ้นไปจากมายาได้อย่างไรนะครับ เนื้อหาสาระ หัวข้อที่สิบหก จิตพ้นมายาได้อย่างไรมีดังนี้นะครับ เมื่อใดจิตพ้นไปจากความคิดนึกปรุงแต่ง ความมีอยู่และไม่มีอยู่ของสรรพสิ่งบนโลก ถูกสลัดทิ้งไปจากความคิดปรุงแต่งด้วย ผลก็คือจิตใจก็พ้นจากความยุ่งเหยิง และจิตพ้นไปจากมายาภาพทั้งปวง ถ้าเราปฏิเสธว่าทุกสิ่งไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่จริง เราก็จะพลาดจากความจริงที่มีอยู่ ตรงกันข้ามหากเรายอมรับว่าทุกสิ่งมีอยู่จริง ก็คือการปฏิเสธความว่าง คือสรรพสิ่งว่างจากลักษณะและว่าง สภาและสภาวะแห่งสรรพสิ่ง ผล จากการยอมรับและปฏิเสธดังกล่าว ก็คือจิตมิได้พ้นไปจากมายาทั้งปวง นี่คือข้อที่สิบหก จิตพ้นไปจากมายาได้อย่างไรนะครับ ต่อไป ข้อที่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ดมายา มายาภาพเกิดจากความคิดปรุงแต่ง มายาภาพเกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ เมื่อมายาภาพแห่งสรรพสิ่ง ไม่ปรากฏขึ้นกับจิต หมายถึงไม่มีสิ่งใดอุบัติขึ้นและสิ้นสุดลง และสิ้นสลายลง เฉกเช่นเมื่อไม่มีผู้กระทำและ ผู้ถูกกระทำ มายาภาพทั้งหลายก็จะไม่ปรากฏขึ้นกับจิต ดังนั้นจิตก็อยู่ในภาวะที่ว่างเปล่าตามธรรมชาติ ผู้ใดประจักษ์แจ้งต่อสรรพสิ่งบนโลก ว่าว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะใดๆนอกจาก นอกจากนี้คงจงเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีอยู่กับสิ่งไม่มีอยู่ นั่นก็คือเมื่อจิตมีอยู่ สิ่งทั้งหลายก็มีอยู่ เมื่อจิตไม่มีอยู่สิ่งทั้งหลายก็อยู่ เมื่อความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น สรรพสิ่งบนโลกก็อุบัติขึ้น เมื่อความคิดปรุงแต่งดับลงสรรพสิ่งบนโลกก็สูญหายไปจากจิต นี่ก็คือ หัวข้อที่สิบเจ็ดนะครับที่ชื่อว่า มายาภาพ เกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ มายาภาพเกิดจากความคิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่สิบแปด ข้อที่สิบแปดนะครับ สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง ไม่ใช่ทั้งดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ เช่นเดียวกับความถูกมีอยู่ ความผิดจึงมีอยู่ ทั้งทั้งที่ความมีและความไม่มีเกิดจากความคิดปรุงแต่งของจิตโดยแท้ เพราะ ความหลงผิดว่ามีหรือไม่มี คือสิ่งที่เป็นสิ่งคู่ทั้งหลาย นี่เอง คือสิ่งที่เป็นสิ่งคู่ทั้งหลายนี่เองที่มนุษย์เห็นผิดนานานานับประการ เมื่อจิตพ้นไปจากของคู่ทวิลักษณ์ ทั้งหลาย ความว่างแห่งจิตก็อุบัติขึ้นตามธรรมชาติ และธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะก็จะปรากฏ เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ดุจประจันวัน ประจันเต็มดวง เป็นธรรมชาติที่ดำรงอยู่ในทุกขณะ โดยไม่ต้องแสวงหาและไม่ต้องใฝ่ฟ้า นี่คือ ข้อที่สิบแปดนะครับธรรมธรรมะก็เป็นเช่นเดียวกับสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะนะครับ ต่อไปข้อที่ สิบเก้า ข้อที่สิบเก้านะครับ จงก้าวข้ามให้พ้นจากทวิลักษณ์ทั้งปวง ตราบใดที่เรายังอยู่ในภาวะแห่งความคิด หมายถึงความคิดปรุงแต่ง ที่สุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง ตราบใดที่เรายังไม่พ้นไปจากสิ่งคู่คือทวิลักษณ์ หมายถึงความคิดวนเวียนอยู่กับผิดถูก ดีชั่ว หรือสิ่งคู่ต่างๆ ก็จะรบกวนจิตของเราให้วุ่นวายเศร้าหมอง เรามิอาจพบความว่างที่แท้จริงได้เลย เมื่อใดจิตของเราไม่ตกอยู่ในสิ่งคู่ทวิลักษณ์ คือการที่จิตพ้นไปจากความคิดทวิลักษณ์ เช่นสุขทุกข์บุญบาปนรกสวรรค์มีไม่มี สวยงามน่าเกลียดเป็นต้น ดีชั่วสวยงามน่าเกลียดเป็นต้น ก็จะส่งผลให้ปรีชาญาณอันลึกซึ้งและไร้ขอบเขต และภาวะที่ไร้ตัวตนที่แท้จริง อีกทั้งพุทธภาวะที่ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ก็จะฉายแสงจรัส เจิดจรัส อยู่เหนือสิ่งคู่ทวิลักษณ์ทั้งหลายนะครับ นี่คือสาระ หัวข้อ ที่สิบเก้านะครับที่ชื่อว่า จงก้าวข้ามให้พ้นจากทวิละทวิลักษณ์ทั้งปวงนะครับ ต่อไปข้อที่ยี่สิบ นะครับหรือข้อที่ห้าสำหรับวันนี้ ข้อที่ยี่สิบชื่อว่า หยุดให้ค่าให้ความหมายสรรพสิ่ง หยุดให้ค่าให้ความหมายสรรพสิ่งนะครับ พึงหยุดการให้ค่าให้ความหมายต่อสรรพสิ่ง ว่ามีภาวะและลักษณะเป็นตัวตน เป็นบุคคลเป็นสัตว์และเป็นชีวิตเสียให้สิ้น อีกทั้งพึงเป็นแต่เพียงผู้ดูและผู้รู้เท่านั้น เมื่อใดครองแห่งคำพูดถูกตัดขาดหรือสิ้นสุดลง เมื่อใดความคิดปรุงแต่งพ้นไปจากทวิลักษณ์ คือความคิดทั้งในทางดีหรือเลว สุขหรือทุกข์บุญหรือบาปมีหรือไม่มี ตลอดถึงเมื่อความคิดปรุงแต่ง ที่วนเวียนอยู่กับสิ่งคู่ทวิลักษณ์สงบนิ่งแล้ว จิตก็จะกลับสู่ภาวะเดิมแท้อย่างฉับพลันนะครับ นี่คือข้อที่ยี่สิบหรือข้อที่ห้า สำหรับวันนี้นะครับเอาละครับ เช่นเดิมนะครับมาฟังแล้ว เกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจก็ดีหรือต้องการแสดง ญาณทัศนะหรือความคิดความเห็นนะครับต่อสิ่งที่ เรียกว่าพุทธแบบเซนนะครับหรือธรรมะของเซนหรืออะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายฌานหรือชยานะนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ